สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำสรุปผล ผลงานของสาวไทยที่แข่งขัน วานนี้ พฤหัสที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมารายงานผลครับ สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ IBK อันโตชมพู่อาเบอร์ครอมบี้ เล่นไม่ปังครับ ทีม ของเธอ ไม่ปัง พ่ายไปศูนย์ต่อสาม พรพันธ์อาเบอร์ครอมบี้และทีมเปิดบ้าน ฟอร์มการเล่น ไม่ปังลูกเสิร์ฟและการป้องกัน การทำคะแนนของคู่ต่อสู้ผิดพลาดมากไป ทำให้ พ่ายคาบ้านศูนย์ต่อสาม ขณะที่ทีมเยือนครับ แม่เก่งจริงวันนี้ จี เอส Caltex มาฟอร์มท็อปทุกคน ทุกผู้เล่นทุกตำแหน่งจริงๆถือว่า สู้ได้ดีครับเมกาวตีปังเหลือเกินผิดพลาดน้อยซิจวาน่าตัวเก่ง ก็ดีจริงของเขาวันนี้ ทำให้ สู้ได้สนุกและชนะไปสามต่อศูนย์เซตครับด้วยสกอร์ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า พรพันธ์พ่ายคาบ้านให้กำลังใจ IBK พรพันธ์และเบอร์ครอมบี้ ต่อไปครับเชียร์อยู่ครับเชียร์อยู่ บ่าวสองลูกก็จะนำผลการแข่งขันวอลเลย์บอลที่สาวไทยลงแข่ง มาแจ้งมารายงานผลครับ ชนะก็ กีฬาแพ้ก็กีฬา แต่เล่นไม่ดีก็บอกว่าพลาดไปล่ะครับ ถ้าทีมเล่นไม่สามัคคีกันหรือสู้ไม่ไหวป้องกันไม่ได้ทำแต้มไม่ได้ก็พ่ายไป เป็นเรื่องปกติแต่สู้จริงๆแล้วมันก็น่าจะสู้ได้นะ หรือคุณว่าไง ก็ติดตามชมติดตามเชียร์ วอลเลย์บอล ในลีกเกาหลีใต้เกาหลีใต้ ที่สาวไทยลงแข่งครับ ยังไงซะ มีโอกาสสู้กันอีก นะมีโอกาสสู้กันอีกในรอบต่อไป แล้วพบกันครับ